สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเมนูอะไรค่ะ ข้าพเจ้ากับ Kung Chan นะคะ นำเอา เอ่อโนโคริโมโนค่ะ ก็คือหลายๆอย่างมารวมกันนะคะ นี่นะคะ ก็คือวันนี้อยากกินเอ่อราเมงใช่ไหมคะ เราก็ได้ของในบ้านที่มีอะไรนะคะ ก็มาใส่รวมกัน อย่างวันนี้นะคะ ก็ Kung Chan เนี่ยเขาก็ใส่ไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเอ่อซอสของอิจิรันราเมงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ซอสของอิจิรันราเมงอันนี้นะคะ แล้วก็โคเรไฮเตะด้วยนะ
はい。
อ่ะแล้วก็ซอสของเนี่ยค่ะ เป็น
青。
เอ่อ นิชิน ลาโอนะคะ ตัวนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ซอสของอีกตัวหนึ่งค่ะ ของสเกเมงนะคะสามตัวค่ะ เนี่ยค่ะทำ Kung Chan เขาก็ทำเป็นน้ำซุป โดยที่อันดับที่ Kung Chan เขาเอา เอ่อต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่นะคะ เพราะบะหมี่เนี่ยในบ้านเนี่ยเรามีเหลือแค่ อันนี้แค่ซองเดียวค่ะ นะคะ พอเหลือแค่ซองเดียวใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องนำนี่ค่ะบะหมี่หลายๆอย่างอะค่ะที่มีในบ้าน ไม่ว่าจะบะหมี่แห้งสำเร็จรูปของ ของนิชินลาโอนะคะ แล้วก็บะหมี่แห้งของ เอ่อจิรันราเมงนะคะ แล้วก็บะหมี่สดนะคะที่มีเหลือในบ้านนะคะ ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ส่วน ของเครื่องนะคะที่เราจะใส่เพิ่มเห็นไหมคะในนี้นะคะ ทำให้เส้นเยอะขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ยุคประหยัดมีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ ก็เลยไม่ทราบจะตั้งชื่อบะหมี่นี่ว่าไงนะคะอ๋อ ส่วนเครื่องนะคะ เรามีชูใหม่นะคะ ก็คือเออเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวนี้ชูใหม่
シューマイです。
ชูใหม่ว่ะ
エビシューマイ。
เอบิชูใหม่เออ ไทยงงเจอแต่ชุดตัวนี้ เอบิชูใหม่เออขนมจีบไส้กุ้งอะค่ะ ทานที่มันเหลือใช่ไหมคะ เราก็นะเนี่ยค่ะนำมาต้มจะได้ใส่เป็นเครื่องเลยนะคะ อืมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ของเส้นเส้นบะหมี่นะคะ อีกอีกซองหนึ่งค่ะ อันนี้เส้นบะหมี่สดนะคะ นามะราเมงนะคะ คือเส้นบะหมี่สดค่ะ ของตัวนี้นะคะ มีอะไรในตู้เย็นก็นำมาใส่ไป นี่จะบอกเพื่อนๆว่าตัวขาวๆนี่ค่ะ ตัวนี้ของคิวชูอร่อยมาก เมื่อกี้ไปซื้อมาค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้เออ เขาจะบอกจริงๆว่าอร่อยจริงๆ เออ ปีหนึ่งเขาจะมาที่จัดนิทรรศการที่เซนไดใช่ไหมคะ ก็เลยรีบไปซื้อมา ตัวนี้นะคะ ข้างในเนี่ยเป็นไส้กุ้ง เป็นโม แล้วข้างนอกเนี่ยเป็นแป้งโมจิ จะบอกว่าอร่อยมาก ทั้งหนุบหนับหนุบหนับ แล้วก็ ยิ่งตอนที่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขานำมาแบบว่ายังใหม่ๆสดๆใช่ไหมคะ จะแบบอร่อยมากอืมพอเขามาจากทางทางทางฟุกุชิอ่าฟุกุชิฟุกุชิมะเนี่ย
福島。
อ่าฟุกุชิมะนะคะ เอาขึ้นมาที่เนี่ยค่ะ ทางโทโฮคุอะค่ะ มาจัดหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะ เราก็ต้องรีบไป
あ、福岡、福岡。
เออฟุกุโอกะค่ะฟุกุโอกะขอโทษค่ะอ่าฟุกุโอกะนะคะทางนะคะฟุกุโอกะนะคะ ขึ้นมาทางโทโฮคุของเส้นของที่นี่นะคะ คุงจังกับข้าพเจ้าก็เลยรีบไปซื้ออะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็นำมาใส่นะคะ นี่เห็นไหมคะ มีอะไรในยุคประหยัดอย่างเงี้ยมีอะไรก็ใส่ค่ะ มีเพื่อนๆมีอะไรในบ้านนะคะ ก็ลองมาประยุกต์อะนะคะ แล้วก็เราชอบอะไรตัวไหนก็เราใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เราก็ได้คุณค่าอาหาร แล้วก็ไม่เสียอาหารนะคะ อาหารก็ไม่ต้องทิ้งเปล่านะคะ ส่วนนี่ค่ะ เดี๋ยวคุงจังเนี่ยเขาข้าพเจ้าไม่ทานหมูใช่ไหมคะ ทานแต่ไอซีฟู้ดใช่ไหมคะ ของคุงจังเนี่ยเขาเขาก็จะใส่หมูเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ดีกว่าเนี่ยค่ะ หมูที่เพิ่งซื้อมาของเขานะคะ เห็นไหมคะ เส้นแล้วก็มีเยอะ ส่วนผักใช่ไหมคะ นี่ นอกจากเอ่อเอมูยาชิก็คือถั่วงอกนะคะ เมื่อกี้เราเตรียมไว้แล้วตรงนู้นอ่าอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่ตัวที่จะโชว์นี้ก็คือโต้เหมียวนะคะ โต้เหมียวเอ่อภาษาไทยเราลืมแล้วอะต้นเนี่ยค่ะ ผักเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นถั่วนะคะ เวลาเราใช้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆเอเนี่ยค่ะ ตอนที่เราเขามีเต็มต้นใช่ไหมคะ เราตัดใช้ส่วนที่เหลือตรงนี้เราอย่าทิ้งนะคะ เราสามารถตัดมาทานได้อีกประมาณสักสองสามรอบนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อน แต่อันนี้เรามาทานนะ แล้วก็แช่น้ำลากแช่น้ำมาไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าพเจ้าก็นำมา เนี่ยค่ะ มาตัดได้กินชามเริ่มเลย เนี่ยค่ะ ก็ใส่เป็นผักเครื่องเคียง ส่วนถั่วงอกเรามีแล้วเตรียมมาไว้ นี่ค่ะ คุงจังเขาทำเตรียมแยกนะคะ ส่วนด้วยความที่ว่าซอสเนี่ย เอ่อ คุงจังเขาชิมไว้ตอนต้นนะนะคะ มีสองชามน่ะ ซอสเหมือนกัน ส่วนชามนี้ซอสจะไม่เหมือนกันนะคะ นะคะ ก็อันนี้รู้สึกน่าจะเป็นสเกมมิ่งเนี่ย
うん。
อ่า อันนี้ก็จะเป็นสเกมมิ่ง อันนี้คือสเกมมิ่งนะคะ ส่วนสองชามนั้นก็คือ สองชามนั้นก็คือ เอ่อ นี่ค่ะ ตัวนี้ผสมกันนะคะ อิเจลาราเมงกับซอสของอิเจลาราเมง แล้วก็เนี่ย
そうです。
เออ ซอสของอิเจลาราเมง
あ、じゃあ、一七こっち。
อ่า ของซอสของอิเจลาราเมงค่ะ กับ กับตัวไหนของเขาอ่ะ ที่เขาผสม
一蘭ラーメン。
อ๋อ
なお、
อ๋อโซ่อ๋อ
で、つけ麺。
อ่ะ งั้นขอโทษค่ะ ชามนี้เป็นซอสของอิจิรันราเมง นะคะ ส่วนชามนี้เป็นซอสของนี่ค่ะ เนา นี่ชามนี้ ส่วนชามนี้เป็นสเกเมง สเกเมงนี่ ค่ะ ในพระ
はい、終わり。
คุณจังเขาก็ลวกนะคะใส่หมู โอ้โห เรียกว่าประหยัดและคุ้มค่า
はい、終了。
ดีกว่าไปกินข้างนอก นะคะ
またいいですよ、もうオーケー よ。
อืมดูสิคะเดี๋ยวก็ลวกผัก อันนี้ถ้ากินสดๆก็อร่อยค่ะค่ะขอตัวไปทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
いただきます。
อืมนี่ค่ะนี่ของข้าพเจ้า นี่ค่ะ เมื่อนี้นะคะนี่ ผักแล้วก็นี่ใส่ตรงนี้นะคะตู้เหมียว นี่อันนี้ของคุงจัง คุงจังนี่หมูจะเยอะกว่าหมูจะเยอะกว่าเส้นอีกนะคะเนี่ย <laughs> ส่วนอันนี้ของมื้อเช้าค่ะ นี่ค่ะผัดผัดเอ่ออะไรนะ เออ ถั่วงอก แล้วก็เต้าหู้ทอด กะหล่ำปลีนะคะแล้วก็นำใส่ส่วนตรงนี้ค่ะสเกเมง สเกเมงค่ะ จะบอกว่านี่อร่อยมากอะทานแบบ อร่อยอะอร่อยจริงอะค่ะ เนี่ยค่ะของอิจิราราเมงค่ะซุป เสียงซาวแท็กนั่นของคุงจังนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยตัวนี้อร่อยมากค่ะตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยค่ะเอ่อชูใหม่ของของเออ
エビ。
เอ่ออันนี้เป็น ก็เรียกชูใหม่กันนะก็เรียกก็เรียกมารุยมารุย
シューマイじゃなくて、
โมจิเออโมจิโมจิ
餅、うん、エビ餅。
เอบิโมจิเอบิโมจินะคะ เพิ่งไปซื้อมาจากของเนี่ยค่ะ
こんな感じ。
เนี่ยค่ะ ข้างข้างในเป็นกุ้งค่ะข้างนอกเนื้อเขาจะแบบ นุ่มๆปยุบปยุบปยุบอะค่ะแบบหนึบหนับหนึบหนับอะค่ะภาษาไทย
ไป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 
เออเนี่ยค่ะอร่อยมากแล้วน้ำซุปเนี่ยของเจลาแล้วไม่อร่อยมาก ขอตัวทานก่อนนะคะ อร่อยอ่ะ โอ้ยชื่อ โอ้ย
うん。
อร่อยน้ำซุปอร่อยอ่ะแล้วใส่ผักแบบแบบ ที่เราชอบอะค่ะผักแบบชอบใส่แบบไม่ต้อง ได้แบบเยอะๆอะค่ะชอบมาก ชามต่อไปนะคะจะลองกินสเกมมิ่งค่ะ เห็นคงจะบอกอร่อยมากสเกมมิ่งอันนี้อร่อยมาก
うん。つけ麺美味しいです。
เนาะ本当味美味しいねซอสどこ買ったかな
うん。
เส้นนี้เราใช้เส้นเส้น เส้นอ่าเส้นอ่าเส้นหมี่นะคะที่เส้นหมี่สดนะคะ ลองกินสเกมมิ่งสิ คงจะบอกอร่อยนะ
うん。
อืม อืม อืมอร่อยโอ้ย
うん。
สเกมเม่งอร่อยสเกมสเกมเม่งโอชิเหรอ
それは美味しいです。
อืมสเกมเม่ง本当に美味しい
うん、美味しい。
หอม อร่อย
お魚の味がついてて美味しいです。
อืม มันเป็นรสของปลาแห้งอะค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม ดีมันไม่ซื้อกินข้างนอก เนี่ย ถ้าอย่างน้อยนะคะ ไปซื้อไปนั่งกินข้างนอกเนี่ย ไอเซ็งเองแล้วนะคะ ประมาณพันเยน แล้วก็อาโนกับประมาณภาษีอีกว่ามันประมาณตีไปเลยพันเยน เนี่ยเรามีอะไรที่ข้างในบ้านเนี่ย เราก็มาทำได้ต้องชามใหญ่อะมีผักมีอะไรคุณค่าโปรตีนอะไรทุกอย่างครบของเราด้วย เนี่ย แล้วของเมื่อเช้าเนี่ยเสียดายแล้วก็มาทาน เพิ่มใส่ผักเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้นี่ค่ะดูหมูของคุงจังสิคะอืมหมูเนี่ยซื้อมาให้คุงจังเนี่ยกระหน่ำมาก หมูประมาณ ประมาณ ซื้อมาสองร้อยกรัมอะไรกันนะวันนี้ แล้ววันนี้หมูลดราคาด้วย อืม อืมอืมอืมผัดเต้าหู้ทอด แล้วอันนี้ที่เห็นเป็นปลามากุโร่นะคะ มากุโร่ปลาทูน่าค่ะ อันนี้ปลาทูน่าเอามาบดนะคะเอามาเอามาที่เขาทานซาซิมิอะค่ะ แต่ว่าทานไม่หมดอะค่ะ ก็เลยเสียดายนะคะ เอามาบดแล้วก็ฟรีซเก็บเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอามาทำเนี่ยค่ะ เราก็มาทำผัดใส่เต้าหู้ทอด นี่เต้าหู้ทอดนะคะ จริงๆเขาเป็นเต้าหู้สามเหลี่ยมย่างนะคะ ของที่นี่เขาก็ขึ้นชื่ออะค่ะ อือหืออือหืออืมつけ麺本当に美味しいよ。
うん。
つけ麺美味しい。อ่ะถ้าเบ็ดเสร็จอย่างเงี้ยนะคะ ไปทานข้างนอกอ่ะ จะแพงมาก อร่อย อันนี้หอมอร่อยมากเลยอ่ะ ซุปอร่อยอร่อยอ่ะ